สวัสดีค่ะ พบกับรายการ วอลเล่ Crazy วันนี้นะคะรายการ วอลเล่ Crazy ก็จะมารายงานผลการแข่งขันนะคะของน้องๆทีมวอลเลย์บอลชายไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาฝากกันค่ะ และในแมตช์ล่าสุดนะคะ ทีมวอลเลย์บอลชายชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยเรานะคะ ลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซียค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่งผลทำให้น้องๆชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยเรานะคะ เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ ตั้งแต่เราส่งเข้าแข่งขันมานะคะสำหรับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เราส่งเข้าแข่งขัน และก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่น้องๆสามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกเลยนะคะ ที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราส่งมา สาม ปีแล้ว แต่เรายังไม่เคยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเลย ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามที่เราส่งไปแข่งขันนะคะ ในรายการวอลเลย์บอลชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลก ย้ำนะคะว่าชิงแชมป์โลก และเราก็สามารถเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จค่ะต้องขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของน้องๆชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มากๆเลยนะคะ เพราะว่าในเซตแรกเนี่ยเราเสียให้กับคู่ต่อสู้ไปก่อนนะคะ และอีก สาม เซต ที่หลังเนี่ยเราก็มากวาดเรียบเลยค่ะ จนทำให้เราชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตนั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะชนะ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นผลคู่สุดท้ายนั่นคือคู่ระหว่างอิหร่านกับบาเรนค่ะ ลุ้นให้อิหร่านชนะนะคะ และเราจะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ อิหร่านก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ สามารถเอาชนะบาเรนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยจูงมือกันเข้ารอบไปกับทีมอิหร่านนะคะ ซึ่งอิหร่านนี่เขาก็เป็นแชมป์เอเชียสองสมัยด้วยนะคะ สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด สำหรับประเภททีมชายนะคะ อิหร่านเขาก็เป็นเจ้าพ่ออยู่เลยนะคะ เป็นตัวพ่อเลยนะคะ ก็ว่าได้ เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ สำหรับเบอร์หนึ่งของเอเชียในครั้งนี้ โดยเส้นทางการเดินเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกของ วอลเลย์บอลชายไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในนัดแรกเนี่ยเราเจอกับอิหร่าน เราโดนอิหร่านทุบไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะคะ นัดที่สองเราเจอกับบาเรนนะคะ เจ้าภาพเราก็สามารถเอาชนะมาได้แบบหืดขึ้นคอนะคะ สามต่อสอง เซต และเราก็มาเจอนะคะ นัดที่สามคือตูนิเซียค่ะ ถ้าเราชนะตุนิเซียได้นะคะ โอกาสในการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายก็จะมีสูงมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องรอรุ้นในคู่สุดท้ายระหว่างบาเรนกับอิหร่านก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายนะคะน้องๆก็สามารถเค้นฟอร์มเก่งนะคะ สามารถเอาชนะตุนิเซียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ทางรายการ Volley Crazy ก็ต้องขอตบมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยเราด้วยนะคะ ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้นะคะ กับการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในรายการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกนะคะ เป็นครั้งแรกของไทยเราเลยค่ะ ส่วนในนัดต่อไปในรอบที่สอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมชาติไทยจะต้องโคจรไปพบกับทีมชาติบัลแกเรียค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สามทุ่ม ตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากเชียร์นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปชมการถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube ของ Volleyball World ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ กับน้องๆเยาวชนชายไทยของเรา วอลเลย์บอลชายชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยของเราได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง กับผลการแข่งขันของน้องๆชุด ยู ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลชายไทยของเรานะคะ ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จในรายการวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง อยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ภายใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนิดนึงนะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะโดน YouTube แบนได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ